ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มีเรื่องราวมากมายให้เมาให้บอกตั้งแต่รถเมลิเกเคป๊อปตำรวจแชร์กระจุยคุยย้วยกันตามใจปากฝากเอาไว้ให้เอาไปเมากันต่อ คนมันจะเมาจะเหยียบจะเบรกก็ไม่มิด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 เจอกันที่มิตรนิยม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ทั่วโลกเลือกสรรและไว้วางใจ บี เอส ซี International Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์อร่อยไม่มีผงชูรส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บเราจะเผย
เราจะแผ่
เราจะแส่
ทุกข้อสงสัยใน
มิตรนิย
มิตรนิยม
ม
เอ่อพี่ตุ๊กโทษนะฮะ อัน
อะไรอะไร
ใส่แว่นขนาดนี้เวลาพี่เป็นหวัดเนี่ยที่ปิดปากพี่จะขนาดไหนครับพี่ จะเท่าเรือหางยาวเลยไหมฮะ
ทำทำไมต้องใส่ขนาดนี้พี่เพื่ออะไรเนี่ย
เอออะไรอ่ะ
อะไร แฟชั่นคือตอนนี้คือจะต้องรอรับ Lady Gaga ที่เขาจะมาเล่นคอนเสิร์ต
อ๋อ
พูดเป็นเล่นนะจริงอ่ะ
พฤษภาจริงๆ
เดี๋ยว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 รุ่นพี่รู้จักเลดี้กาก้า
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ละเพราะรุ่นพี่นี่ต้องประมาณ Grand X Reunion หรือไม่ก็อาต้อยเศรษฐา Impossible ใช่ไหม
โอ้โห
แกให้ฉันแกให้ฉันโบไปไหมฉัน
โบราณมาก
ยังไงยังไง
ก็ทันอย่า
หรือไม่ก็สุนทราภรณ์ครบร้อยปี
ยังไง เออยังไงยังไง
เออเออ
ยังไงพี่ยังไง
ไม่น่ารู้จักสารภาพมารู้จักใช่ปะเนี่ย
อ่ะ รู้
อ่ะเป็นใคร
แล้วจะไปดู
เป็นใคร
เป็นเลดี้กาก้า
ไหนร้องเพลงเลดี้กาก้าสิ
ขอเต้นด้วยนะคะ
อ่ะได้ได้อ่ะ
ว่าเลดี้กาก้าก็ต้องเต้น
อ่ะสามสี่
ผัวฉันหาย
ไม่ใช่
เรือจะไปแช็ค
ร้องตลอดจนผัวก็ไม่มาอุ้ยโทษจนสามีก็ไม่มาแล้วยังร้องอยู่อีกนะฮะเออแต่โทษนะฮะคือเพิ่งไปผ่านฤทธิ์สีดวงมาขอไปนั่งได้ไหมฮะ
เออ เออไปไปไป
ขอไป
อ่า
ไปไปไป
นั่งได้ไหม
โอเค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 
และแล้วนาธานณป่าหิมพานต์ก็กลับมาแล้ว
คือคือคุณนาธานเนี่ยพอออกจากคุกปุ๊บเนี่ยเขาก็ไป happy birthday ผู้จัดการเก่าเขาคุณชิ
อ๋อพี่ชี
อ่าอ่าแล้วไงอ่ะ
โดยการที่แต่งตัวเป็นเลดี้กาก้า
เฮ้ย
มีภาพให้ดูหน่อยไหม
อ่า
เฮ้ย
อ้าว เดี๋ยวหาว่าโกหกส่งทีมงานไปถ่ายมาต่าง
เออ
ไหนไหน
หากเลยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะดูหน่อย
ไหนไหน
ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆนะฮะอ่ะไปชมไปชมนี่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 เห็นไหม
ดูหน่อยดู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 มา จริงว้ายจริงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเห็นไหม
เขา grand opening หรือเปล่าฮะเต้นขนาดนี้เนี่ย
ครับ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องวิเคราะห์กันเอาเองอ่ะ
เออโอ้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 
เออเป็นไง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 
เฮ้ย
โอ้ไม่ธรรมดานะคุณนะ
เออ สุดยอดไหมสุดยอดไหม
ถ้าทางจะโชว์แบบนี้ในเรือนจำบ่อยนะตอนที่อยู่หรือเปล่า
โอ้โหนี่ปากฉันไม่เกี่ยวนะ
เออ
ฉันไม่เกี่ยวนะ
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
สุดยอด
โอ้โหขอปรบมือให้จริงๆปรบมือ
นี่
เออ
ให้จริงๆ
ออกมาต้องบอกว่าออกมานางก็ดูแหลมอุ้ยนาง
โอ้โห
โอ้นางน้อง
คุณอย่าไปว่าเขา
น้อง
อะไร
นะฮะเขากำลังจะทำเพลงเป็นแนวอีสานหมอลำ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ถามจริง
จริง
คืออย่างนี้ได้ไหมคือจริงๆนาธานน่าจะร้องเพลงกระสือไหมเพราะว่าก่อนเนี่ยเขาบอกเขาอยู่บ้านน้ำเปรี้ยวเขาเจอกระสือไงกระสือกลางวันมันเป็น
เอ อ
เน่
เออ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 
หญิงอะไรอย่างนี้ก็ได
น้
้
เออ
องนาธานออกมาบอกแล้วว่าเขาไม่เคยเขาไม่เคยเจอนักข่าวไปเขียนกันเอง
เอ
เออ
อเขาออกจริงๆเขาออกเป็นแบบเขากำลังจะทำเพลง
เหรอ จะออกจริงๆเหรอ
ชื่อชุดฉันเห็นป่าหิมพานต์
นี่ฉันชื่อมัคคณาลีผล
อะไรอ่ะ
หรือว่าชื่อเรื่องว่าฉันอยู่เชียงคาน ล้อเล่นคือรักน้องไงเลยแซวน้องเล่น
เดี๋ยว นี่เดี๋ยว จริงๆจะบอกว่านอกเหนือจากเพลงแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
เออ
คุณก๊อฟเขากำลังจะเขียนหนังสือด้วย
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริง
หนังสืออะไร
เป็นหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลเม็ดจับการโกหกจากประสบการณ์ของตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในคุก
ถือว่าเป็นวิทยาทาน
เออ
นะให้คนที่ยังไม่รู้เล่ห์เหลี่ยม
อ่าถูกต้อง
อ่า
อะไรก็ได้อ่านได้รู้กันไปพี่พูดดีนะจ๊ะอย่าฟ้องพี่
เออ
อ่าที่สำคัญที่สำคัญนะฮะเขาเปลี่ยนชื่อต้อนรับชีวิตใหม่
อ่า
จริงเหรอเป็น
จริงครับ
เป็นไร
ชื่อสุทันโอมานัน
โอ้โห
สุทันโอมานันคือผมรู้เลยนี่เปลี่ยนเพื่ออะไรผมรู้
อ่า
เพื่ออะไร
เลยเ
เพราะ
ทำไม
พราะว่าผมก็เรียนศาสตร์นี้มา
อ่า
อะไร
อ่า
สอเสือทอทงป่ะทันที่ทอทงป่ะ
ใช่ใช่
อือฮึ
เปลี่ยนหนีเจ้าหนี้
โอ้ยนี่จริงๆเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นชื่อ
เอ อ
สุจริตไหมอ่ะ
เดี๋ยว
สุจริต
ทำไม
ก็จะเออฉันเป็นคนใหม่แล้วฉันสุจริตแล้วไงอ่า
แต่จริงๆเปลี่ยนง่ายๆเป็นซื่อสัตย์เลยดีกว่า
อ่าแบบนี้
คนเราง่ายๆซื่อสัตย์เฮ้ยแต่จริงๆนะพูดตรงๆนะคะให้เขากลับมาทำงานดีแล้วคนเราถ้ากลับเนื้อกลับตัวได้มา
ก็ได้ เออ
ให้โอกาส
ทำงาน ทำงานปั๊บเขาจะได้มีเงินเขาจะได้เอาเงินไปใช้หนี้
จริง
ไอ้เรื่องทำงานเนี่ยก็ว่าไปอย่าง
ครับ
อ่ะ
ฮะ
แต่ไอ้เรื่องหนี้เนี่ยล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เรื่องหนี้นี่ล่ะ
เอาเขาก็ต้องใช้ไม่ใช่เหรอ
เอาก็ต้องใช้สิทำงานแล้วไง
ล่าสุดน้ำมดกับน้องต้อมซึ่งเป็นลูกของน้ำมดเนี่ยนะครับผม
ครับ
อืมอืมอืม
โทรศัพท์ไปหาเขาที่เชียงคาน
อืม
เขาบอกมาเลยว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมดบอกน้ำมดลำบากมากเลย
โอ้
อืม
นอนวันละสามสี่ชั่วโมงเองนะฮะเพื่อให้หาเงินมาแบบจุนเจือครอบครัวคือแบบ
โอ้เหรอ เอาแล้วคุณนาธานไม่ไปใช้หนี้นะมดเหรอ
เออ
ก็นี่ไงแม่ทำงานก็ไปใช้สิ
ไม่ใช่ไง เขามีเขามีสิ่งมาบอกน้ำมดด้วยนะ
บอกว่าอะไรมีมีสิ่ง
มีเหรอ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
มาบอก
อ่ะอันไหนเนี่ยบอกอะไรบอกอะไร
ฟังเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปฟัง
ถามนิดนึงเรื่องน้าต้อมให้น้องต้อมกับน้องมอส
ครับ
ว่าแบบเห็นว่าตอนนี้เขาลำบากมากทานรู้เรื่องความลำบากของเขายังไง
จริงๆแล้วก็รู้อยู่แล้วจริงๆแล้วเรื่องลำบากหรือเรื่องอะไรก็แล้วไม่ได้เกี่ยวกับทันแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วคือการที่ทันต้องไปชดใช้มันก็ต้องชดใช้อยู่แล้วแต่ระยะเวลาคือสิบปีอยู่แล้วตามกฎหมายข้างในทะเรียนกฎหมายเยอะมากใครทำอะไรก็ได้กรรมอย่างนั้นฉะนั้นตอนนี้กรรมทันชดใช้แล้วก็ถึงเวลากรรมของเขาต้องชดใช้บ้างไม่ได้โกรธนะครับแต่ว่าให้อภัยเพราะใครทำอะไรเขาก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเรื่องคดีเรื่องอะไรก็แต่มันจบสิ้นไปหมดแล้วฉะนั้นแบบตอนนี้คือชีวิตใครทางใครทางมันที่เหลือก็ให้เป็นกฎหมายตามปกติ
อืม
เป็นไง
เฮ้ยได้ด้วยเหรอเป็น
หมายความว่า
เป็นไง
เป็นหนี้ก็ต้องใช้ไม่ใช่เหรอ
ไงนะ หมายความว่าคือคือก็ไม่ต้องใช้
เออ
คือชดใช้ในคุกไปแล้ว
แล้ว
เดี๋ยว
คือยอมติดคุกไปแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้ตรงนั้นผมไม่ผมไม่ผมผมพอจะเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดนะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เออ
แต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจคืออะไรรู้ไหม
อืม
ทำไมถึงจะต้องทำไมถึงจะต้องบอกว่าผมยกโทษให้
ว่า เออนั่นไงคือที่อยากรู้ว่าตกลงใครควรจะยกโทษใครกันแน่งงฟังแล้วงง
ผม เออ ผมอโหสิให้ครับ
ไม่หรือว่าหรือว่าน้ำมดนะไปยืมเงินคุณนาธาน
ไม่ใช่
ถึงจะยก
ไม่ใช่นะ
ยกโทษไง
นั่นไงเออ
เออ
อ๋อไม่คืออย่างนี้มันเป็นเรื่องของสายสัมพันธ์ไงเป็นน้าหลานเป็นเหมือนแม่แม่บุญธรรมอย่างนี้กันใช่ไหมคง
เลยฟังแล้วงงๆว่าใครกัน
เออ
คงคือไม่รู้ได้
อภัยอภัยให้แม่
คงโกรธทำไมแม่ไปฟ้องแจ้งความตำรวจ
เอ
เออคงอาจจะโกรธเรื่องนู้นไม่ได้
อ
ก็อภัยให้อันนี้ยกโทษคืออภัยอันนี้
เกี่ยวกับหนี้เงิน เอออย่างนั้นมั้ง
แต่อันนี้ผมฝากบอกไปนิดนึงนะฮะโอเคเมื่อกี้พูดไปก็ถูกนะว่า
อภัย
ครับเออ
เขาติดอาญาใช่ไหมฮะติดคุกไปแล้วออกมาเนี่ยก็คง
ฮะ ก็ถือว่าชดใช้แล้ว
ชดใช้กันไปแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดน้ำมดเข้าไปฟ้องแพ่งอีกนี่ต้องติดคุกเลยนะต้องใช้เป็น
อันนี้ต้องใช้เป็นเงินอัน
อ๋อเห
เงินนะ
นี้ต้องใช้เป็นเงิน
รอ
ช่วงหน้า
กระจุยคุยย้วยกันตามใจปากปากเอาไว้ให้เอาไปเมากันต่อ
เราจะไปพิสูจน์ข่าวลือที่ว่า หมากมิ้นอยู่บ้านหลังเดียวกันจริงหรือ
ทีมงานลงไปสืบมาเลย
ครับ
ว่าจริงหรือเปล่าบ้านหมากทำไมมียกทรงอยู่
คนมันจะเมาจะเหยียบจะเบรกก็ไม่มิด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 เจอกันที่